ครับกลับมา จับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วมาหยิบล้านกัน <laughs> สุดยอดเอาวันนี้ก็มีตลาดไทยด้วยนะวันนี้ไม่พูดมากนะวันเสาร์นะไปตามสบายสบายนะก็ถือว่าตามสไตล์ของAHi Channel คือลักเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจตุรงคโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำนั่นแหละมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันชัดๆจัดๆไปเลยนะวันนี้นะวันนี้ต้องเป็นเศรษฐีนะ <laughs> เอาสัก8ใบ <laughs> ไม่ธรรมดา8ใบนะเอาสัก8ใบ8 8 64เอา6 8เท่าไหร่ <laughs> เอา6 8 48ใช่ไหมนะ8 5 40 6เฮ้ยยังถูกหรือเปล่าเนี่ย8ไป ก็6 8 48เนี่ย8 5มัน40อ่ะใช่ไหมก็48ล้านเอาจัดไปวันนี้นะจัดไปแล้ว48ล้าน <laughs> เอาว่าไปตามนั้นว่ามาตามนี้อ้าวส่วนท่านใดที่ติดตามเราก็รู้อยู่แล้วของเราก็ใช้หลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จโรโชคปิจโรคธาตุมาพูดคือมาพูดให้คุณผู้ฟังได้ติดตามก็ใช้วิธีการผูกดวงนะท่านใดที่อยากจะได้ใบเขียวสนับสนุนช่องรายการก็สามารถสนับสนุนช่องรายการได้เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะก็สาระดีๆทุกอย่างที่นำมาฝากท่านก็มาโดยครีมน้ำมันม้าบาอยู่หน้าเด้งดึงแล้วก็สบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ้งปังนะก็จัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้นะ เอาเดี๋ยววันนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆก่อนนะว่าไปถึงตรงไหนวันนี้มันมีอันนั้นด้วยส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรียนรู้มากขึ้นก็สามารถสมัครเรียนได้ที่ผมพูดไปนะส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าไปในตลาดหุ้นนะมันมีทั้งหมดก็คือจะผมเอาตลาดหุ้นทั้งหมดเลยนะเป็นตลาดหุ้นที่เปิดอยู่ในโลกเรานี่แหละแต่ว่าเราคัดสรรมาไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไทยไทยเย็นไทยเช้าอันนี้จะมีจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็จะมีตลาดจีนเช้าจีนบ่าย ห่างเช้าห่างบ่ายแล้วก็ในเรื่องของนิ เค อะครับเช้าบ่ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของจีนเช้าจีนบ่ายแล้วก็จะเป็นเรื่องของไต้หวันเกาหลีอาจจะมีบ้างนะบอกให้ท่านได้รับรู้แล้วก็ไปในเรื่องของอียิปต์และในเรื่องของอินเดียแล้วก็ไปในเรื่องของสามรัฐไม่ว่าจะเป็นหุ้นของรัสเซีย แล้วก็ในเรื่องของเยอรมันในเรื่องของอังกฤษแล้วก็ไปสรุปที่ดาวโจนส์นะก็ถือว่าเราก็มาวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิชัยสงครามสูตรจรงโชคไปจรงคธาตุและมาแนะนำตารางอะไรต่างๆให้ท่านได้รับรู้จะเริ่มวันจันทร์นะจะเริ่มวันจันทร์ที่จริงว่าจะเริ่มเมื่อวานวันศุกร์เริ่มไม่ทันนะเดี๋ยวเริ่มวันจันทร์นะทำข้อมูลให้เสร็จสรรพโดยข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะมันจะไปยุ่งยากตรงที่รัสเซีย เยอรมันอังกฤษเพราะเนื่องจากว่าเราจะเอาเวลาไหนเอาเวลาเราใส่เวลานี้แล้วไป local หรือว่าจะใส่ณเวลาที่นู่นเลยกำลังหาข้อมูลอยู่นิดหนึ่งนะใครมีข้อมูลว่า ตลาดเยอรมันเขาปิด ตอนกี่โมงเอาที่เวลาที่เยอรมันนะเอาที่เวลาที่เยอรมันเลยตลาดอังกฤษเขาปิดกี่โมงที่เวลาที่อังกฤษเลยนะครับไม่ใช่เอาเวลาประเทศไทยนะเอาเวลาที่อังกฤษเลยรัสเซียเขาปิดกี่โมงนะเปิดตั้งแต่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเนี่ยครับปิดทำการกี่โมงตลาดหุ้นเขาเลยนะก็ของรัสเซียเลสบูนะแล้วก็ เน็ตแดกของเยอรมันนะแล้วก็ดาวโจนส์แล้วก็ของอเมริกาเนี่ยปิดที่อเมริกาเลยนะเอาเวลาที่อเมริกาเลยผมจะได้ผูกดวงตรงนั้นได้นะก็ว่าไปใครมีข้อมูลก็ส่งไปทางไลน์ได้นะ 0642688100 อะไรก็บ้านมาดู198ส่วนท่านใดที่สมัครเป็น pre-order ไปอยากได้ pre-order ต้องแจ้งไปบอก pre-order นะถ้าท่านไม่แจ้งไป pre-order ท่านจะไม่ได้ pre-order นะครับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครไปที่ในเรื่องของหุ้นนะในเรื่องของหุ้นนะตลาดหุ้นจันทร์ถึงศุกร์นะอันนั้นจันทร์ถึงศุกร์เลยนะจันทร์ถึงศุกร์มีทั้งหมดก็คือ16ตลาดอะ16ตลาดจันทร์ถึงศุกร์มี16ตลาดคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ครับแล้วก็มันง่ายด้วยและส่วนหนึ่งเป็นตลาดที่ธรรมชาติจริงๆธรรมชาติจริงๆไม่มีใครสามารถที่เข้าไปผิดเพี้ยนไม่สามารถเข้าไปแต่งอะไรได้เลยนะครับเพราะเป็นตลาด real time แล้วก็เป็นตลาดที่ธรรมชาติจริงๆเพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบลักษณะนี้ก็สามารถที่เข้าไปติดตามได้นะทางช่องทิมมี่นะ TMI นะ TMI ก็ Trade Master International นะ Trade Master International นะก็สามารถที่เข้าไปติดต่อสามารถที่เข้าไปติดตามรับฟังได้แต่เป็นสมาชิกนะเท่านั้นนะครับไม่ใช่เป็นสาธารณะเป็นสมาชิกเท่านั้น 0642688100 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198 BANMORDO 198ครับหรือท่านจะ ถ่าย QR code นี้ไปก็ได้นะจัดไปตามนั้นว่ามาตามนี้แล้วกันเนาะเอา วันนี้ก็เดี๋ยวผมเอารายละเอียดต่างๆมาให้ดูนะแต่ว่าวันนี้ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ความรู้เลยว่าชุดความรู้อะไรต่างๆก็จะเหมือนเดิมแต่ว่า แบบฟอร์มมันจะแตกต่างไปอาจจะดูง่ายดูยากบางผมจะสลับกันไปนะแต่อันนี้คือมันผมทำได้ไวขึ้นนะผมทำได้ไวขึ้นเพราะว่าตรงนี้เราก็จะมีทั้งหลายอย่างด้วยก็จะมันก็จะทำได้ไวขึ้นนะพอทำได้ไวขึ้นเราก็จะมีเวลาที่จะเอาไปต่างๆนานาได้ไงเพราะจะมีลักษณะของการที่มันไวขึ้นนะครับนะเอาเป็นไรผมเนี่ยเสียงมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เอามาครับมาช้านิดหน่อยนะเอาผมมาช้านิดหน่อยเอาจัดไปตามนี้วันที่16นะทีนี้ผมก็จะไล่มาดูแต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะเอานี้ให้ท่านดูก่อนนะเอาตัวนี้ก่อนแล้วผมค่อยไปไล่เอาจุดที่สำคัญให้ท่านดูก่อนที่ท่านอยากดูใช่ไหมคือของเนี่ยของรัฐบาลเมื่อคืนผมก็คุยไปแล้วนะเมื่อคืนเข้าไปคุยใน 24MD4U ไปแล้วนะก็คุยไปแล้วในส่วนหนึ่งมีอะไรบ้างอะไรต่างๆนานาแต่ว่าอันนี้เราก็มาคุยเพิ่มเติมนะ ที่จริงของรัฐบาลไทยเนี่ยเราก็จะใช้มุมดาวลักษณะนี้ครับแต่ว่า0กับ9เนี่ยโดยที่มี0นี่เป็น VR นะ0นี่เป็น VR ครับ0เนี่ยเมื่อ0เป็น VR เราก็ยึด0ไว้ก่อนใช่ไหม0เป็น VR แล้วก็ในช่วงบ่ายโมง35 นาที 13:35 นาทีดาวจันทร์จะย้ายขยับมาอยู่ที่ราศีพฤษภเข้าสู่ตำแหน่งยิ่งใหญ่มากคือมหาอุดดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมหาอุดนะมาได้อยู่กับศูนย์น่าจะมีเบิ้ลได้นะ22เนี่ยมีสิทธิ์ที่เบิ้ลได้นะ22แต่ว่า22เนี่ยท่านถ้าเกิดเบิ้ล22เนี่ยท่านต้องเอาเป็น อะไรอ่ะเอาเป็น722 622 522 422มาใส่เข้าไปนะครับจะเบิ้ลนะเพราะว่าดาวจันทร์เขาย้ายพอดีครับดาวจันทร์เขาย้ายลงมาตอน 13:35 นาทีแล้วมาเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยนะอยู่มาอยู่กับดาวมฤตยู <coughs> ราศีพฤษภ นะมาอยู่กับดาวคู่มฤตยูแต่จริงๆดาวที่อิทธิพลของเขาจริงคือดาวเลขศูนย์นะเลขศูนย์เป็น VR ด้วยเพราะฉะนั้นศูนย์ก็มีแนวโน้มที่จะ มาสูงได้ถ้าศูนย์มาจะเป็นศูนย์อะไรครับก็ท่านไปยิงกับ0 09 06 05ยิงกับMP ได้เลยนะ09 06 05เนี่ยยิงกับ MP ได้เลยนะแต่ในนี้ผมไม่ได้วางไว้นะแต่ว่าผมวางไว้เนี่ยคือ03 02 0 03ไม่ทำไมเป็น03 2ครั้งอ่ะอันนี้น่าจะเป็น05นะครับนะก็05แล้วกันก็05 09ก็วางศูนย์ทำไมวางศูนย์อาจารย์เพราะศูนย์มันเป็น VR ไงเรายึด VR ก่อนนะอาจจะมาก่อนได้นะอาจจะมาก่อนได้มาที่ตลาดธกส.มาที่ตลาดออมสินยังอาจจะมาก่อนได้นะจะมาก่อนได้ VR เนี่ยอาจจะมาก่อนได้ถ้าเขาไม่ลงก็ลงตรงนี้ได้เลยนะ VR หรือไม่งั้นก็ไปตลาดที่ลาวข้ามโขงไปนิดหน่อยได้นะครับประมาณนั้นเวลาใกล้เคียงกันนะเวลาใกล้เคียงกันตลาดริมโขงนี่เวลาใกล้เคียงกันผมก็เลยวางไว้ตรงนี้แต่ถ้าเรายึดเอาตรงนี้นะก็คือตรงนี้แหละMP เขาคือ695 695เนี่ยโดยที่เราเน้น5ถ้าเราเน้น6ใน5ก็05 09 05ใช่ไหมแล้วก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าท่านจะเอาตรงนี้มาใส่คือ TG คือ147นะ147ท่านวางถ้าเกิดสมมติว่าเราวาง05หรือวาง95อะไรแล้วแต่นะเราวาง05อย่างเงี้ยเราก็105 405 705 159 459 759อย่างนี้ครับก็วางไปอย่างนี้เอา147อ่ะเพราะว่า147เป็นมุม TG นะ มายิงวางไปเพราะ147นี่สำคัญมากที่สุดเพราะว่าเป็นตัวนี้ยังมีไทม์ด้วยคือ142เราเจอ1กับ4อยู่แล้วใช่ไหมเจอ2อยู่แล้วเงี้ยก็มีแนวโน้มมาก142เพราะว่าต้องมาให้เห็นอะแต่ว่าตัว CO เขาคือ5กับ3ใช่ไหม5กับ3ก็เจอ5นะผมก็เลยวางเป็นเน้นถ้าเราเน้น5ก็มีแค่0 5 2 5 1 5 4 5 7 5ครับวางอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือของรัฐบาลนะ คุยไปแล้วครับอันนี้ของรัฐบาลแต่ว่าจริงๆแล้วก็เรายึด VR ไว้ก่อนก็ได้นะยึด VR ไว้ก่อน VR เนี่ยเขาก็เป็นมุมเล็กนั่นแหละ VR คือ0ตัวเดียวด้วยนะครับเราไปยิงกับมุม TG กับมุม R A R มุม T มุม TG ก็คือ147แล้วก็มุม MP เป็นมุมหลักคือมุม MP นะคือ659นะ659แต่ถ้า659เนี่ยใช้9กับ5ก็ได้นะ9กับ5ก็ได้ก็09 05แต่ว่านี่หนักๆเลยก็05นะครับวางไปตามนั้นนะอ้าวนี่คือของรัฐบาลนะครับก็จัดไปตามนั้นนะก็แค่ไปดูนะแค่ไปดูตัวนี้สำคัญมากๆเลยก็ไปดูสูตรรัฐบาลโดยสูตรรัฐบาลเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วนะเคยพูดไปแล้วสูตรรัฐบาลนะก็ต้องมาดูตรงนี้ครับสูตรรัฐบาลเรายึดซิมครับซิมก็7 6 5 8ไอ้7654 7654เราก็เจอ5ใช่ไหม 7 6 5 4เราก็เจอ5แล้วก็ไปท่านก็ไปเจอดูดาวแยกกลุ่มดาวแยกกลุ่มก็คือด้วยกลุ่มแรกนั่นก็คือ905 905ก็เจอ5ครับ5ยืนหลักหน่วยครับ5ยืนหลักหน่วยไม่มีอะไร5ยืนหลักหน่วยเลยครับถ้าเอาตามนี้ก็มีแค่8 5 4 5ใช่ไหมถ้าเอาไป TG ใส่ก็เป็นแค่45เห็นไหมครับแค่นั้นเองนะ045ท่านก็เอา VR มาใส่ก็045ครับก็อยู่แค่นี้นะคือนี่คือสูตรรัฐบาลไทยนะก็ว่าไปตามนี้นะก็ค่อยๆทำไปนะสูตรรัฐบาลไทยทำไปดูนะอ้าวอันนี้เอารัฐบาลไทยมาท่านดูนะทีนี้ของเราก็มาตามนี้วันนี้ท่านเดี๋ยวผมให้ท่านดูตามนี้ใบเขียวเนี่ยใบเขียวที่ผมส่งให้ท่านท่านแก้ไขนิดหน่อยนะครับเพราะว่าใบเขียวที่ส่งไปเนี่ยท่านแก้ไขนี่แก้ไขตรงเนี้ยตรงนามเนี่ยครับแต่ตรงนามตรงนี้มัน4กับ6เอ๊ะทำไม ไปนู้นมันเป็นไอ้นี่แต่นี่มันเป็นนั่นนะทำไมมันเป็นตัวนี้ไอ้ตัวนี้มัน4กับ6อยู่แล้วอ๋อแก้ไขแล้วครับท่านแก้ตรงเนี้ยตรงนามเนี่ยครับเป็น4กับ6ครับนะเป็น4กับ6ตรงช่องเนี้ยตรงนามเนี่ยฮะ นอกนั้นไม่มีปัญหาไม่ตรงแก้นะก็ตรงหมดอยู่แล้วครับนี่คือใบเขียวนะครับที่ท่านสามารถที่จะแคปไปได้นะครับแคปไปไว้ดูนะครับใบเขียวเนี่ยผมเดี๋ยวผมหลบผมนิดนึงอาจจะได้แคปได้นะ อันนี้ผมแก้ให้เรียบร้อยแล้วมันจะแก้ตรงช่องนามอย่างเดียวครับช่องนามอย่างเดียว4กับ6นะช่องนาม4กับ6อันนั้นมันเป็น2กับ4อยู่อันนี้เป็น4กับ6ขอบคุณที่สมาชิกเราที่โทรมาแจ้งนะที่โทรมาแจ้งบอกอาจารย์ทำน้ำผิดใช่ใช่ใช่ก็เลยมาเช็คดูแล้วอ๋อผมไม่ได้แก้ไขตัวตรงนั้นมาแล้วก็แก้ไขท่านถ้าแคปไปตามนี้นะอันนี้ก็คืออันนี้ตามอันนี้ได้แก้ไขแล้วต้องแคปไปครับเดี๋ยวผมขยับนิดหนึ่งท่านจะได้ มันจะได้ไม่ เนี่ยครับ ไม่หลุดนะไม่หลุดโอเคครับเฟรมไม่หลุดครับนะจัดไปตามนี้ละกันแคปไปนะครับแคปไปแคปไปครับแคปไปตามนี้ได้เลยนะครับว่าไปตามนั้นเลย เดี๋ยวกลับมาใหม่ผมกลับมาใหม่ผมอยู่ในแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ก่อนครับผมอยู่ในแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหาตัวเองก่อนครับหาตัวเองให้กลับมาได้ก่อนครับโอเคครับกลับมาแล้ว <laughs> อ้าวจัดไปตามนี้ทีนี้เอาเดี๋ยวผมจะเอานี้มาให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยเอารายละเอียดต่างๆมาให้ดูนะแต่ตรงนี้ผมจะไม่บอกตัวล็อกตัวเป้านะท่านใดที่เป็นสมาชิกท่านรู้อยู่แล้วล่ะตัวล็อกตัวเป้านะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ super win super win สามารถใช้ไปได้ทั้งวันนะ super win เนี่ยครับเนี่ยอันนี้ super win ครับ อันนี้จะเป็น super win ก็คือเดี๋ยวผมขยับไม่ให้บังนิดหน่อยแล้วกันครับเพราะว่าผมบังอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมขยับไม่ให้บังนิดหน่อยแล้ว อันนี้จะเป็น super win super win ก็จะมี7 2 6 3 4ใช่ไหม7 2 6 3 4ตรงนี้เราเจอ4นะเพราะว่า9กับ4วันนี้9กับ4นี่เป็นตัวหลัก9กับ4เป็นตัวหลักเราเจอ4เจอ4ถ้างั้นเน้น4ได้ก็มี4 3 4 6 4 2 4 7อย่างนี้ได้เน้น4ได้เลยครับถ้าเกิดว่าท่านจะไปรัฐบาลท่านก็ดูซิม7 6 5 4แล้วก็เจอ6กับเจอ6กับ4ครับเจอ6 4 7เจอ6 4 7ท่านก็ยึด6 4 7เอาไว้ก่อนก็ได้เนี่ยซิมรัฐบาล6 4 7เนี่ยท่านก็ยึดเอาแค่6 4 7 4ก็มี4 3 4 6 4 2 4 7 7ก็มี3 7 6 7 2 7ใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ส่วน6ก็จะมี 4 6 3 6 6 2เนี่ยก็มีลักษณะอย่างเงี้ยนะเนี่ยยึดเอาตรงนี้ยึดเอาซิมเป็นที่ตั้งก่อนอันนี้คือ super win นะ super win นะครับจัดไปตามนี้แล้วกันนะตัวล็อกตัวเป้าไม่ได้บอกนะท่านในที่เรียนไปแล้วตัวล็อกตัวเป้ารู้อยู่แล้วครับทีนี้เราไปดูดาวแยกกลุ่มดาวแบ่งกลุ่มดาวแบ่งกลุ่มการแบ่งกลุ่มดาวนี่จะเป็นลักษณะแต่ที่การแบ่งกลุ่มดาวถ้าเป็นของรัฐบาลไทยเขาชอบเอาข้ามกลุ่มกันมานะแต่ข้ามกลุ่มกันมาก็เยอะไงแต่ว่าถ้าเป็นนานาชาติเขาไม่ค่อยข้ามกลุ่มเขาเยอะกลุ่มเดียวกันกลุ่มนี้จะน้อยหน่อย98 9856 9856เราเจอ9นะครับเจอ9เน้น9 98 95 96ครับก็เน้นแค่นี้ฝั่งนี้เราเจอ4ครับก็เน้น4ก็มี7 4 0 4 2 4 4 3 4 1ก็อยู่ประมาณนั้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้ถ้าเราเกิดเราไปสัมผัสกับซิมใช่ไหมซิมก็ฝั่งนี้เราเจอ7 7กับ4เจอ7กับ4ฝั่งนี้เราเจอ5ตัวเดียวใช่ไหมฝั่งนี้เราเจอ5ตัวเดียวเนี่ยถ้าซิมก็เจอ5ตัวเดียวก็เน้น5 9 5ไง9 5 8 5แต่ถ้ารัฐบาลนะถ้ารัฐบาลนะถ้ารัฐบาลนะครับก็เน้น9585ก็ได้เห็นไหม95ก็อยู่ในร่อง85ก็ถือว่าอยู่ในร่องอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้เราเจอ4ก็เน้น0 0เป็น VR ไงก็มีแค่04 03 01 02ก็อยู่ที่ประมาณนั้นก็เจอไปที่03 ก็02 04 01ก็ได้นะครับเพราะว่า4กับ1เป็น TG ด้วยนะของรัฐบาลนะอันนี้คือรวมๆการแบ่งกลุ่มดาวนะอ้าวพอเสร็จแล้วก็เรื่องต่างๆนานาเดี๋ยวผมก็เอามาให้ท่านดูนะสายหวานสั้นหวานยาวอะไรต่างๆนานาวันนี้อาจจะไม่ได้ครบกำหนดนะอัน นี้ <coughs> ผมไล่มาตาม ช่วงเวลานะที่จริงแล้วถ้าท่านเรียนนะท่านสามารถทำได้อย่างนี้นะ อันนี้เป็น 6:45 นะไม่ใช่อันนี้ 6:45 นะครับ อันนี้ 6:45 มันผ่านไปแล้วล่ะครับแต่ว่าท่านจะลงได้ไหม3กับ1นะมัน4กับ9ถ้าเอาตามนี้ก็มีแค่3 4 39ใช่ไหมก็ตรงร่องพอดี3 4 3 9ท่านนี้อันนี้คือไม่มีอะไรนะวันนี้3แต่นี้วันนี้จริงๆแล้วตัวนี้ มันเป็น7กับ3นะครับไม่ใช่3กับ8โทษทีครับ อันนี้เป็น7กับ3โทษทีอันนี้เป็น7กับ3อันนี้4กับ9ถูกแล้วครับอันนี้7กับ3ถูกแล้วครับอันนี้เจอ3ในรอบ6นาฬิกานี่คือ3อยู่แล้วครับเจอ3ก็มีแค่3 9 3 4นะ3 9 3 4นะ3 9 3เอ๊ะมันต้องเป็น3 9 3 4แล้วก็3934ถูกแล้วก็7974ครับ7974นะก็7974ครับอันนี้จะเป็น7นะ7974ครับเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น8นะ7974นะ7974นะครับตามอันนี้คือตามระบบอยู่แล้วครับ39 34 49ไอ้47 97นี่คือตามระบบนะตามระบบแต่ถ้าว่าตรงนี้ท่านเจอ3แล้วก็เน้น3ก็เน้น3 4ไปเนี่ยเน้น3 4วันนี้วันเสาร์ก็ท่าน6 3 4ไปใช่ไหมก็จัดไปตามนั้นอันนี้เน้น97ไปก็ได้ใช่ไหม397ไปก็ท่านเน้นไป697 397เนี่ยท่านก็เน้นไปเพราะว่าตรงนี้3เรายืมตัวนี้มาใส่นะอันนี้6โมงนะแก้ไขเรียบร้อยนะครับ6โมงแต่ว่าท่านอาจจะเช็คดูว่าผ่านไปแล้วล่ะครับ6โมงนะท่านไม่ทันหรอกแต่ว่าผมก็เอาให้ดู เผื่อว่าท่านอยากจะเรียนรู้ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ไงใช่ไหม อันนี้มันไม่ใช่วันที่2นะครับ ไอ้แบบนี้อันนี้ของวันนี้แหละครับนะของวันนี้แหละนะผมไม่ได้เปลี่ยนวันที่ให้เฉยๆนะไม่ได้เปลี่ยนวันที่ให้เฉยๆนะครับก็เอาของวันนี้แหละนะบางทีมันทำข้อมูลเยอะครับก็หลงลืมบ้างนะตามภาษานะ ตามภาษา คนวัยหนุ่ม <laughs> จัดไปตามนั้นนะว่าวันนี้นะเอาก็จัดไปตามนั้นเอามากลับมาดูวันนี้คือ 7 โมงอันนี้ 7:45 ท่านก็ไปทันอีกแล้วเพราะว่าผมอ่านคลิปนี่ก็ 7:45 พอดีนะ 7:45 ก็ได้2กับ7ยืน2กับ7อันนี้ตรงแล้วนะ7กับ3อันนี้ตรงแล้วครับนะอันนี้ตรงแล้วก็จัดไปตามนี้ตามระบบอยู่แล้วก็3 9 3 4 4 7 9 7นี่ตามระบบอยู่แล้วก็เจอ7แล้วก็เน้น7ได้อย่างเงี้ย7 4 7 9ก็เน้นได้ก็ดูว่ามาไหม DJR 4กับ4กับ1นะอันนี้12อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้12 นาฬิกาดิ 12:30 น.ท่านทันอยู่แล้วไอ้ตรงนี้ 12:30 น.ครับท่านทันแน่นอนนะ LD เรา459นะ459ท่านเจอตรงนี้ก็74อ่ะเน้นไปตามนี้ว่าไปตามนี้นะก็วางไปตามนี้ตามระบบเลยครับนะอันนี้สายหวานยาวจัดไปสายหวานยาวก็คือโอเคท่านไม่ต้องเสี่ยงแน่นอนชัดเจนไหมสายหวานสั้นไม่ต้องมองอ่ะนะเอาสายหวานสั้นอย่างเดียวก็สายหวานยาวอย่างเดียวก็พอเดี๋ยวผมหลบผมตรงนี้นิดหน่อยนะผมบังท่านใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ผมก็น่าจะบังท่านนะ เดี๋ยวขยับนิดหนึ่งครับไปไหนอ่ะ มันจะบังทำไมล่ะผมก็ยังงงอยู่ ผมหายไปไหนครับเนี่ย นะหาที่ก่อนครับเพราะมันเยอะครับเพราะข้อมูลมันเยอะพอเราคลิกหายไปแล้วมันไม่รู้ผมหายไปไหนเหมือนกัน นะหายไปไหนเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้นะอ้าว ก็จัดตรงนี้จะได้ไม่บังเนี่ยตรงนี้จะได้ไม่บังพอคลิกมาตรงนี้ก็หายไปยาวอีกนะเดี๋ยวเขาหลบนิดหนึ่งครับ เขาหลบนิดหนึ่งเขาขึ้นมาหลบนิดหนึ่งครับเมื่อกี้อาจจะบังท่านอยู่นะ3กับ1อ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกท่านผ่านไปแล้วอันนี้ 12:30 น.ท่านทันแน่นอนอยู่แล้วครับ 12:30 น.ที่ไหนท่านดูเองนะท่านไปดูเองครับแต่ว่าคือเวลาเนี่ยที่เราผูกมาคือเวลานี่แหละ มันก็คลิกไปคลิกมาผมจะลบเอาหายไปเลยครับกลายเป็นนิ่งไปเลยเนี่ย นะมาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่งครับ เนาะ ผมจะหลบมานิดหน่อยนะมัน คลิกไม่ไปก็นิดหนึ่งครับข้าจะไปแต่ว่าเขาช้าเขาเดินช้าไง ตามนี้แหละผมบังตัวนี้แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่บังอยู่แล้วท่านก็จดไปอันเดียวกันนั่นแหละครับตัวเนี้ย39 34 79 74นี่อันเดียวกันแต่ว่ารอบ12 นาฬิกาเนี่ยบังเอิญนะเนี่ยมันขยับใช่ไหมพอเราขยับมันไม่ขยับแต่พอเราหยุดแล้วมันขยับคือมันเดินช้าไงคอมมันช้าครับใครมีวิธีการทำให้คอมไวก็แจ้งมาหน่อยแล้วกันเนาะคอมถ้าจะไวได้จริงอะผมว่าก็คือซื้อใหม่ <laughs> เอาว่าไปตามนั้นเอานี่ตามนี้นะ2กับ7นะอันนี้ 12:30 น.ครับเราเจอ2กับ7ก็เน้น7ก็4 7 9 7ก็จัดไปตามนี้ได้แต่ LD เรา4 5 9 4 9เราก็เจอ9ก็เจอ4ก็มีแจ็ค 4กับ9 4ใน 12:30 น.นะ แล้วก็ไปเมื่อกี้ก็ไปแล้วใช่ไหม15 นาฬิกาที่ผมบอกไปแล้ว 15 นาฬิกา30ผมตั้งไว้ที่38 นาทีนะของรัฐบาลเนี่ยอันนี้5กับ3อันนี้5กับ3ครับแต่ของรัฐบาลตัวนี้จะต่างกันนิดหน่อยนะผมเอา VR เข้ามายิงใส่แค่นั้นเองนะแล้วก็ไปในเรื่องของสูตรเมื่อกี้ท่านก็ดูไปแล้วใช่ไหมสูตรรัฐบาลดูไปแล้วนะเมื่อกี้สูตรรัฐบาลดูไปแล้วผมให้ดูไปแล้วล่ะ นะให้ดูไปแล้วสูตรรัฐบาลแล้วก็ดูไปแล้วอ่ะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของ 15:45 นาทีถัดมานิดหน่อยนะถัดมานิดหน่อย 15:45 นาทีเราเจอ5กับ3เหมือนเดิม5กับ3เหมือนเดิมตัวนี้ก็จัดไปตามนั้นแล้วก็ LD เราเจอ695ใช่ไหม695ก็เจอ9ครับก็มี5939ก็จัดไปตามนั้นนะแต่ว่า39นั้นก็เจอในตัวตามวิเคราะห์เจาะชะตาระบบอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้คือ 15:45 นาทีใช่ไหม 15:45 นาทีนะนั่นก็ดูไปอันนี้ไปจากนั้นมาก็จะเป็น 17:30 นาที 17:30 นาทีเราเจอ3กับ1ใช่ไหมเนี่ยเจอ3กับ1ครับเจอ3กับ1แค่มี3 4 3 9 1 4 1 9ก็จัดไปตอนนั้นก็เจอ39ใช่ไหมก็เจอ39ก็34 39ก็เจออยู่แค่ตรงนี้วนๆอยู่ตรงนี้ครับถ้าเอา1กับ7มายิงก็ได้นะแต่ LD เราเจอ142 142แล้วก็เจอ4มันก็เจอ34นะ47ก็ได้อย่างเงี้ยเจอ34ก็3 4 7 1 4 7งี้ก็ได้ถ้าเกิดเราเน้นไป47เพราะว่า LD เราเจอ4กับ2ไงใช่ไหม1 4 2ไง ไม่1 4 2ถ้า4มาก็จัดเลย49ก็จัดไปนั้นไปถ้า49ก็3 4 9ก็จัดไปตามนี้ได้นะอันนี้ก็คือรอบ 17:30 นาทีไปดูรอบ 18:30 นาทีครับ 18:30 นาที DJR 5กับ1ครับ LD เราเจอ785ตัวนี้เราเจอ1กับ5ก็เจอ5 5 4 5 9เหมือนเดิมนี่นอกระบบนิดหน่อยนะ5 4 5 9นะ5 4 5 9แต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาตัวนี้785เนี่ยมันมี7ใช่ไหม4 7 9 7ท่านก็1 4 7 1 9 7 5 4 7 5 9 7นะก็ยิงเงี้ยเพราะเอาตัวเอา CO เนี่ยมายิงอยู่แล้วครับเอาตัว CO ยังไงตัว CO ก็ต้องเจออยู่แล้วครับเนี่ยตัวเนี้ย1กับ5เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะอันนี้ 17:30 นาที 18:30 นาที1กับ5เนี่ยถือว่าเป็นตัว mark เลยครับนะ mark เลยนะตัว mark เลยนะตัวนี้นะถือว่าสำคัญมากเอาไปดูในเรื่องของตัวรอบ 19:30 นาทีเราก็จะเจออะไร1กับ5เหมือนเดิมอันนี้จะเน้นข้างล่างอยู่แล้วครับ1กับ5เน้นข้างล่างอยู่แล้วก็เจอเหมือนเดิมครับอันนี้เจอ LD เราเจอ6 5 9แล้วก็เจอ5ครับก็5 4 5 9เหมือนเดิม5 4 5 9เหมือนเดิมนะเจอ8กับ1ก็ท่านจะหรือว่าท่านจะเอาตรง5ตรงนี้เราเจอ5ตรงนี้ใช่ไหมท่านจะเอาไป58 51นี้ก็ได้ใช่ไหมก็จัดไปตามนี้58 51แล้วก็เอา6 5 9มายิง5มันเจออยู่แล้วครับเพราะ5 LD อยู่แล้วไงใช่ไหมก็เจอ1กับ5อันนี้รอบ 19:30 นาทีนะ1กับ5ครับ4 9ทำให้เราได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วครับทั้งวันอยู่แล้วครับ7กับ3เป็น RS ไง ODS วันนี้ ODS วันนี้ DMY วันนี้ก็คือDMY วันนี้2กับ2กับ3นะ DMY วันนี้2กับ3ครับถ้ามันในเจอ2กับ3ฉันจดไว้หน่อย DMY คือ2กับ3ครับสามารถเอาไปแทรกซึมได้ทุกที่ทุกแห่งนะครับ DMY นะ2กับ3นะ DMY ครับแล้วก็ไปดูรอบ2 ทุ่มครึ่งเนี่ย2 ทุ่มครึ่งครับเจอ5กับ2นะอันนี้เจอ2รอบนี้2อาจจะมารอบนี้ได้เพราะ2กับ3ไงใช่ไหมแล้วนี้ก็เจอ2ด้วย1 4 2ด้วยเจอ LD ก็1 4 2ก็เจอ2 2 8 2 1เนี่ยหรือ2 4 2 9อย่างนี้ก็ได้นอกระบบนิดหน่อยนะครับ ถ้าตามนี้มาถ้าเกิด5มาก็51 54ท่านจัดไปอย่างนี้ก็ได้754ก็ได้ใช่ไหมล่ะ754 354อย่างนี้ก็ถือว่าจัดได้นะหรือท่านจะเอา8ตรงนี้มาก็ถือว่า8นี้เป็น DJR อยู่แล้ว8กับ1 1เป็น DJR ทั้งวันนะครับส่วน8นี้เป็น DJR ตามรอบนี้นะท่านจะเอาตามรอบนี้มาก็ตั้งก็มี58 28ก็28ก็เจอตรงนี้อ่ะ1142ที่เจอ LD ก็28 28ก็4 28 9 28ก็จัดไปตามนั้นได้อันนี้10 2 ทุ่ม 30แล้วก็ปิดจ็อบงานเรา 5 ทุ่มครึ่งอันนี้นะ5 ทุ่มครึ่งนะอันนี้คือวันเสาร์นะครับวันเสาร์นะครับวันเสาร์ไม่มีตลาดหุ้นนะครับวันเสาร์เนี่ยเราไม่มีเราก็ไม่วิเคราะห์ไปตามนั้นแล้วกันวันจันทร์นะเจอกันตลาดหุ้นนะครับเจอกันชัดๆนะทางช่องTMI นะครับTrade Master International นะก็ขอบคุณที่ตั้งชื่อให้มานะครับอันนี้5 ทุ่มครึ่งเราเจอ6กับ3เห็นไหมเจอ6กับ3ครับเจอ6เป็น DJR ด้วยก็จัด6 4 6 9ก็จัดไปแค่นี้ได้และ6เป็น LOD ด้วยเหมือนกัน695นะก็เจอ6ครับก็6 4 6 9นะครับ6 4 6 9 7 6 4 7 6 9 3 6 4 3 6 9ก็จัดไปตามนี้เอา IS มายิงแล้วก็เจอ RS มายิง7กับ3ท่านยาวอะไรก็ยึดกับ3ได้เพราะว่าOS หรือ DMY ก็เจอ2กับ3ก็เจอ3ก็เน้น3ได้ใช่ไหมก็3 6 4 3 6 9ก็จัดไปตรงนั้นก็แต่ถ้า3ตรงนี้เอาถ้า3ตรงนี้มาล่ะอาจารย์ถ้า3ตรงนี้มาแล้วก็จัดไปที่39เนี่ย39 35ตามนี้เลยเพราะว่าถ้าเจอนั้นก็39เพราะว่า4กับ9ทำอะไรได้ต่างLOD เรา6 9 5ก็เจอ9ก็39ก็จัดไปตามนั้นได้เห็นไหมเนี่ยวิธีการเหล่านี้แหละครับถ้าเรียนนั่นก็จะได้ความรู้ชัดเจนแน่นอนอย่างนี้วันนี้ผมเอามารวมๆให้ท่านดูแบบนี้นะครับก็ ครับทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ ความเชื่อมั่นในแนวทางเราด้วยนะแล้วก็ความที่เราเข้าใจในวิถีแห่งดวงดาวอย่างแท้จริงด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภบุญบารมีเราด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ประกอบกันนั่นแหละครับแต่ว่าวิถีแห่งดวงดาวเขาเนี่ยเขาสนับสนุนเราอยู่แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจอ่ะบางทีเราเรียนรู้ให้เขาเข้าใจเขาสนับสนุนเราแน่นอนขอให้ท่านเรียนรู้อย่างชัดเจนแน่นอนนะที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น DMY RS LOD นะ TSW อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ถือว่าเป็นตำแหน่งดาวทั้งนั้น VR อย่างนี้เป็นตำแหน่งดาวทั้งนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็สามารถที่หาเงินได้จากตำแหน่งดาวเหล่านี้อย่างแท้จริงชัดเจนมากนะขอให้ใจเรานิ่งขอให้ใจเราสบายแล้วก็ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยหยิบล้านกันทุกคนโชคดีครับ